สวัสดีครับเด็กๆ คลิปนี้ก็จะเป็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปศาสนาแล้วก็การสำรวจทางทะเล คลิปนี้จะค่อนข้างยาวหน่อยนะ เพราะมีถึง 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของการปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนาเนี่ยเราจะพูดถึงสาเหตุของการปฏิรูปศาสนา 1. ก็คือประชาชนไม่พอใจพระสันตะปาปาที่กรุงโรม พระและบาทหลวงเนี่ยอยู่อย่างฟุ่มเฟือยหรูหรา ทั้งยังเรียกเก็บภาษีบำรุงศาสนาสูงขึ้น เพื่อนำเงินไปใช้ในคริสตจักรในกรุงโรม รวมทั้งการซื้อขายตำแหน่งของพวกบาทหลวง และความเสื่อมเสียในจริยวัตรของพระสันตะปาปาที่ครองอำนาจ 2. เจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ ในทวีปยุโรปต้องการเป็นอิสระจากคริสตจักรที่มีพระสันตะปาปาเป็นผู้ปกครอง และจากจักรวรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากพระสันตะปาปาเข้าไปยุ่งเกี่ยวและใช้อำนาจทางการเมือง 3. การศึกษาในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการทำให้ชาวยุโรปเห็นว่ามนุษย์เนี่ยสามารถทำความเข้าใจกับคัมภีร์ไบเบิลได้ด้วยตนเองมากกว่าที่จะผ่านพิธีกรรมทางศาสนาจักร 4. พระสันตะปาปาจูเลียสที่ 2 และพระสันตะปาปาลีโอที่ 1 ต้องการหาเงินในการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม จึงส่งคณะสมณทูตมาขายใบไถ่บาปในดินแดนเยอรมนี เนื่องจากเป็นแนวคิดของชาวคริสต์ว่า พระเป็นเจ้าส่งพระเยซูมาช่วยมนุษย์ให้พ้นจากบาป เรียกว่าการไถ่บาป ด้วยการเสียสละพระชนชีพ การไถ่บาปจะเป็นการเปิดทางให้มนุษย์ได้รับการอภัยโทษ และกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ได้อย่างถูกต้อง การเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนาเริ่มต้นที่ดินแดนเยอรมนีในปีคศ 1517 มาร์ติน ลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมนี และเป็นผู้สอนเทววิทยาสายคัมภีร์แห่งมหาวิทยาลัยวิทเทนบุร์กในเยอรมนี ได้เขียนบัญญัติ 95 ข้อ คัดค้านการขายใบไถ่บาป ติดไว้หน้ามหาวิหารแห่งเมืองวิสเทนบุร์ก ญัตติของเขาได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในเยอรมนี ผู้นำของคริสตจักรได้ลงโทษบัพพัชนียกรรมแก่มาร์ติน ลูเทอร์ เจ้าชายเฟรเดริก ผู้ครองแคว้นแซกโซนีได้ให้ความอุปถัมภ์มาร์ตินไว้ และให้เขาแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาเยอรมนีทำให้ความรู้ด้านศาสนาแพร่หลายไปทั่ว นอกจากนี้มาร์ตินได้ก่อตั้งนิกายลูเทอร์ ซึ่งได้แพร่ขยายไปทั่วเยอรมนีแล้วก็แถบสแกนดิเนเวีย ส่วนในสวิตเซอร์แลนด์ได้เกิดการปฏิรูปศาสนาเช่นกัน โดยเริ่มจากเอลริก สวิงลี ชาวเยอรมนี ไฮริส บูลิงเจอร์ และจอห์น คาลวิน ชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิคาลวินที่แพร่หลายในสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็สกอตแลนด์ ในอังกฤษ พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงขัดแย้งกับพระสันตะปาปา เรื่องการหย่าขาดกับพระมเหสีองค์เดิมของพระองค์คือพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน เพื่ออภิเษกสมรสใหม่ พระองค์จึงให้อังกฤษแยกตัวจากศาสนาออกจากศาสนาจักรที่กรุงโรม โดยแต่งตั้งสังฆราชแห่งคอนเทอร์บิลีขึ้นใหม่ ต่อมาในค.ศ. 1563 กษัตริย์อังกฤษทรงประกาศนิกายอังกฤษหรือนิกายอังกลิคัน โดยกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขของศาสนา การปฏิรูปดังกล่าวเป็นการปฏิรูปจากคริสตศาสนิกชนเบื้องล่าง แต่เมื่อการปฏิรูปศาสนาลุกลามไปอย่างรวดเร็ว คริสตจักรจึงได้หาทางยับยั้งดังนี้ 1. มีการประชุมสังคายนาแห่งเทรนต์เพื่อกำหนดระเบียบวินัยภายในคริสตจักร ยกเลิกการขายใบไถ่บาป และให้ใช้ภาษาพื้นเมืองในการสอนศาสนา 2. การปรับปรุงระเบียบวิธีการของนักบวชและตั้งคณะนักบวชเพื่อการปฏิรูปเช่น คณะเยซูอิตตั้งขึ้นในค.ศ. 1534 เพื่อจัดตั้งโรงเรียนสอนศาสนาและเผยแพร่ศาสนาไปยังประเทศต่างๆ การปฏิรูปศาสนาของคริสตจักรทำให้เกิดมิชชันนารีจำนวนมาก เผยแพร่คำสอนของโรมันคาทอลิกไปทั่วโลก ผลของการปฏิวัติศาสนามีดังนี้ 1. คริสตศาสนาแบ่งออกเป็นสองนิกายคือโรมันคาทอลิกที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรม มีพระสันตะปาปาเป็นประมุข และนิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งแยกเป็นนิกายต่างๆ ได้แก่นิกายลูเทอร์ นิกายคาลวิน นิกายอังกลิคัน นอกจากนี้เนี่ยยังมีนิกายออร์โธดอกซ์แยกไม่ขึ้นกับพระสันตะปาปาในปีคศ 1045 โดยมีสังฆราช เรียกประชุมซึ่งแพร่หลายในกรีซ รัสเซีย เซอร์เบีย โรมาเนีย บัลแกเรีย ทำให้ความเป็นเอกภาพของศาสนาสิ้นสุดลง 2. การกระตุ้นให้ศึกษาหลักธรรมทางคริสตศาสนามากขึ้น ในหมู่ของสามัญชน การเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปยังดินแดนต่างๆ 3. เกิดกระแสชาตินิยมในประเทศต่างๆ เนื่องจากนิกายโปรเตสแตนต์ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นและส่งเสริมให้อำนาจแก่ผู้ปกครองในท้องถิ่น เป็นตัวแทนของพระเจ้าในการปกครองประเทศ 4. เกิดสงครามศาสนาในยุโรปหลายครั้ง ส่งผลให้สถาบันกษัตริย์ที่มีอำนาจเหนือคริสตจักรในที่สุด การสำรวจทางทะเลนะอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือการสำรวจทางทะเล การสำรวจทางทะเลเนี่ยนะ เกิดขึ้นในยุโรปเริ่มตั้งแต่ปีคศ 1450 ถึง 1750 ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของยุโรป และต่างก็มีบทบาทสำคัญต่อการปฏิ ของประวัติศาสตร์ยุโรปในยุคใหม่ กล่าวได้ว่าการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเป็นพื้นฐานสำคัญทำให้เกิดการสำรวจทางทะเล ซึ่งเป็นผลให้ยุโรปเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปสู่ภูมิภาคอื่นๆของโลกในเวลาต่อมา การสำรวจทางทะเล สาเหตุให้มีการสำรวจทางทะเลก็คือ การมีวิทยาการก้าวหน้า ในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ ชาวยุโรปได้เริ่มหันมาสนใจศึกษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว และผลจากการติดต่อกับ โลกตะวันออกในสมัยของสงครามครูเสด 2. มีแรงผลักดันจากการค้าเมื่อพวกมุสลิมสามารถยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิล ดังนั้นจึงทำให้ต้องสำรวจทางทะเลเพื่อหาเส้นทางติดต่อดินแดนต่างๆทางตะวันออก 3. แรงผลักดันเกี่ยวกับด้านศาสนา เนื่องจากความคิดของผู้นำชาติต่างๆในขณะนั้นเห็นว่าการเผยแพร่คริสตศาสนาเป็นกุศลอย่างมาก รวมทั้งการแข่งขันกับชาวมุสลิมที่เข้ามาขยายอิทธิพลอยู่ในขณะนั้น จึงสนับสนุนให้มีการค้นหาดินแดนใหม่ๆ เพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปพร้อมกันด้วย 4. อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ แนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการทำให้ชาวยุโรปมุ่งหวังที่จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศและความต้องการที่จะเสี่ยงโชคเพื่อชีวิตที่ดีกว่า บทบาทของชาติต่างๆในการสำรวจทางทะเล ชาติแรกที่เราจะพูดถึงก็คือโปรตุเกส ในคริสตศตวรรษที่ 15 เจ้าชายเฮนรี่ นาวิกลาส พระอนุชาของพระเจ้าจอห์นที่ 1 แห่งโปรตุเกส ได้จัดตั้งโรงเรียนราชนาวี เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทะเล ใช้เครื่องมือและเทคนิคการสร้างเรือ ซึ่งส่งผลให้ชาวโปรตุเกสสามารถค้นพบเส้นทางการเดินเรือสู่ดินแดนทางตะวันออกนะได้แก่บาโทโลมิวไดแอส บาโทโลมิวไดแอสสามารถเดินเรือเลียบผ่านทวีปแอฟริกาผ่านแหลมกูดโฮปได้สำเร็จในปีคศ 1488 ก็คือตรงนี้นั่นเองนะเขาออกจากโปรตุเกสนะตรงนี้คือ แผนที่ของทวีปแอฟริกา เขาก็ผ่านเลาะชายฝั่งทวีปแอฟริกา แล้วก็ลอบอ้อมแหลมกูดโฮปได้สำเร็จ อันนี้คือเส้นทางการเดินทางของ มาโทโลมิวไดแอสนั่นเอง คนต่อมาก็คือวาสโกดากามา วาสโกดากามาเนี่ยแล่นเรือตามเส้นทางสำรวจของไดแอสจนถึงทวีปเอเชีย และสามารถขึ้นฝั่งที่เมืองกาลากัสของอินเดียได้เมื่อคศ 1498 ต่อมาชาวโปรตุเกสสามารถควบคุมเรือต่างๆ ทางชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา และอินเดียทางชายฝั่งตะวันตก สามารถยึดครองเมืองกัวในมหาสมุทรอินเดียได้ อันนี้คือเส้นทางของวาสโกดากามา เขาจะออกจากโปรตุเกสนะ ก็ใช้เส้นทางของบาโทโลมิวไดแอสต้นเมื่อกี้เลาะตามชายฝั่งทวีปแอฟริกานะ แต่ว่าวาสโกดากามาเนี่ยเดินทางไปจนถึงอินเดียได้สำเร็จที่เมือง กาลิกัสนั่นเองนะ อันนี้คือเป็นเส้นทางของนะวาสโกดากามา ต่อไปนะประเทศต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือสเปน คศ 1492 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ชาวเมืองเจนัว ซึ่งมีความเชื่อว่าโลกกลมได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปน ได้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อสำรวจเส้นทางเดินเรือไปยังประเทศจีน แต่เขาได้ พบหมู่เกาะเวสต์อินดีสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้โดยบังเอิญในปีคศ 1492 ซึ่งทำให้สเปนครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ใน อเมริกาใต้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่เงินและทองคำ อันนี้คือเส้นทางการเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะเขาก็จะออกจากยุโรปออกจากสเปน แล้วก็ผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกนะเข้าสู่บริเวณนี้ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยนะนึกว่า เป็นดินแดนใหม่นะนึกว่าเป็นหมู่เกาะเวสต์อินดีสนั่นเองนะนึกว่าเป็นทวีปเอเชียแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือทวีปใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่า สเปนเนี่ยจึงมีอิทธิพลบริเวณนะบริเวณทวีปอเมริกาใต้เป็นอย่างมาก หรือที่เราเรียกว่าลาตินอเมริกา เราดูได้จากอะไร เราดูได้จากทวีปอเมริกาใต้หรือลาตินอเมริกานั้น ส่วนใหญ่เขาจะใช้ภาษาสเปนนั่นเองเนาะเขาจะใช้ภาษาสเปน ต่อมานะสเปนในคริสตศตวรรษที่ 15 เป็นช่วงการแข่งขันนะอำนาจทางทะเลระหว่างโปรตุเกสและสเปน เพื่อหาเส้นทางไปสู่หมู่เกาะ อีสต์อินดีสซึ่งเป็นแหล่งเครื่องเทศและพริกไทย ในปีคศ 1494 พระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 6 ได้ให้สเปนและโปรตุเกสทำสนธิสัญญาทอเดซิยัส ทอเดซิยัสเนี่ยกำหนดเส้นสมมุติแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน โดยสเปนมีสิทธิ์สำรวจและยึดครองดินแดนทางด้านตะวันตกนะของเส้นเมริเดียนที่ 51 ส่วนโปรตุเกสได้สิทธิทางด้านตะวันออก และนำไปสู่การสร้างจักรวรรดิทางทะเลของโปรตุเกสในทวีปเอเชีย ยึดครองมาลากาทำให้บริเวณคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะอินโดนีเซีย ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโปรตุเกสนะ ตรงนี้ก็คือเส้นนะเมริเดียนที่ 51 นั่นเองนะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นของสีแดงๆเนี่ยจะเป็นของสเปนนะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นของโปรตุเกสนั่นเองนะเขาแบ่งนะทำสัญญาที่เรียกว่าสัญญาทอเดซิยัสนั่นเอง คนต่อมาที่เราจะพูดถึงนะของสเปนก็คือเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนเนี่ยเป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกส แต่ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปน ได้เดินทางไปทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก ผ่านช่องแคบภายใต้ แต่ผ่านช่องแคบนะภายหลังตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับแมกเจลแลนก็คือช่องแคบแมกเจลแลนทางด้านตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้นั่นเอง ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมายังทวีปเอเชีย เขาถูกชนพื้นเมืองฆ่าตาย เมื่อพยายามเผยแผ่ศาสนาคริสต์ที่เกาะฟิลิปปินส์แต่ลูกเรือของเขาเนี่ยก็สามารถเดินทางกลับสเปนทางมหาสมุทรอินเดียได้สำเร็จในปีคศ 1522 นับเป็นนะเรือลำแรกที่แล่นนะ คณะ แมกเจลแลนเนี่ยถือได้ว่าเป็นคณะแรกนะเดินเรือลำแรกที่สามารถเดินทางได้รอบโลกสำเร็จนั่นเอง แต่ถามว่า แมกเจลแลนเนี่ยเดินทางได้รอบโลกไหมไม่ใช่นะเราถึงบอกว่าคณะของแมกเจลแลนตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับแมกเจลแลนนั่นเองเนาะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเรือของแมกเจลแลนเนี่ยออกสู่ทะเลที่มหาสมุทรแอตแลนติกนะที่ทวีปยุโรปนะแล้วก็อยู่ตรงนี้นะเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะอยู่แล้วก็เดินทางมาทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ผ่านช่องแคบตรงนี้ที่เราเรียกว่าช่องแคบแมกเจลแลนนะแล้วก็ผ่านไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนะมันก็จะมาตรงบริเวณนี้แล้วก็แมกเจลแลนเนี่ยจะตายบริเวณเกาะฟิลิปปินส์ตรงนี้เพื่อที่จะไปค้าขายไม่ใช่ค้าขายสิเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าไปเผยแผ่ศาสนาที่ฟิลิปปินส์นั่นเองนะแมกเจลแลนตายตรงนี้และคณะของแมกเจลแลนเนี่ยก็หนีลงเรือแล้วก็ผ่านมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่นะมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็กลับ นะไปยังสเปนได้นะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเส้นทางของเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางได้รอบโลกเป็นคณะแรกนั่นเอง สเปนนะในยุคนี้เนี่ยโปรตุเกสกับสเปนเนี่ยกลายเป็น ประเทศนะที่เป็นมหาอำนาจมั่งคั่งทำให้หลายชาติทำการสำรวจเส้นทางการเดินเรือแล้วก็มีการแข่งขันอำนาจทางทะเลระหว่างโปรตุเกสกับสเปนยุติลงเมื่อโปรตุเกสเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนนั่นเองนะ ชาติต่อมาเนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือฮอลันดา เดิมฮอลันดาเนี่ยเคยอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนและทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้าขายเครื่องเทศจนกระทั่งปีค.ศ. 1581 ได้แยกตัวเป็นอิสระจากสเปนทำให้สเปนเนี่ยประกาศปิดท่าเรือลิสบอนส่งผลให้ฮอลันดาเนี่ยนะไม่สามารถที่จะซื้อขายเครื่องเทศได้อีกต่อไปฮอลันดาจึงต้องหาเส้นทางเดินเรือใหม่ นะ แล้วก็เพื่อไปซื้อเครื่องเทศโดยตรงในที่สุดกองทัพเรือของฮอลันดาก็สามารถยึดครองอำนาจทางทะเลได้ในปีค.ศ. 1598 และได้จัดตั้งสถานีการค้าที่เกาะชวาและตั้งบริษัท อินเดียตะวันออกของฮอลันดาเพื่อควบคุมการค้า ในเรื่องของเครื่องเทศนั่นเอง ฮอลันดาเนี่ยนะมีกองเรือที่เราเรียกว่าเรือดูสเกนนะเรือดูสเกนของฮอลันดาเนี่ยเป็นเรือที่ค้นพบนะเป็นเรือที่ค้นหาเกาะทองคำนะ อยู่ทางทิศใต้นะและทิศตะวันออกของเกาะชวานั่นเอง เรือดูสเกนเนี่ยได้พบนะทวีปออสเตรเลียเป็นครั้งแรก เดิมเนี่ยนะทวีปออสเตรเลียก่อนที่จะชื่อทวีปออสเตรเลียเนี่ยก็คือชื่อนิวฮอลแลนด์ แต่ในศตวรรษที่ 18 อังกฤษได้ครอบครองและเรียกทวีปนี้ว่าออสเตรเลีย ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยเป็นภาษากรีกที่แปลว่าดินแดนทางซีกโลกใต้นั่นเองเนาะ ชาติต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คืออังกฤษ อังกฤษเนี่ยมีกองทัพเรือนะของอังกฤษทำสงครามชนะกองเรืออาร์มาดาของสเปนได้ ซึ่งกองเรืออาร์มาดาของสเปนเนี่ยเป็นกองเรือที่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ยก็เลยมีการขยายอิทธิพลนะสู่ดินแดน ตะวันออกนะสามารถสลายอำนาจทางทะเลของโปรตุเกสและเข้าไปมีอำนาจและมีอิทธิพลในอินเดีย อังกฤษเป็นคู่แข่งทางการค้ากับฮอลันดาในคริสตศตวรรษที่ 17 มีเพียงอังกฤษกับฮอลันดาและฝรั่งเศสแข่งกันมีที่มีอำนาจทางทะเลและแสวงหาอาณานิคม ทั้งนี้ได้มีการทำสงครามกันหลายครั้ง ในที่สุดนะฮอลันดายังคงมีอำนาจในแถบนี้นะในแถบมาลากาแล้วก็สามารถควบคุมการค้าเครื่องเทศในหมู่เกาะเครื่องเทศต่อไป จนในปลายคริสตศตวรรษที่ 18 อังกฤษกลับเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพทางทะเลเหนือกว่าทุกชาติ โดยได้อาณานิคมในอินเดีย อเมริกาเหนือ และทวีปออสเตรเลียนะออสเตรเลียทั้งทวีป ผลของการสำรวจทางทะเล 1. อารยธรรมยุโรปเนี่ยแพร่ หลายไปสู่ดินแดนอื่นๆ ที่ชาวยุโรปเดินทางไปถึง โดยชาวยุโรปได้สร้างเมืองและความเจริญต่างๆ เพื่อให้ตนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามแบบที่ตัวเองคุ้นเคย จึงเกิดการแพร่กระจายวัฒนธรรมตามแบบชาติตะวันตก เช่น ภาษา การแต่งกาย อาหาร ระบบการปกครอง ศิลปกรรม เช่น การก่อสร้างถนน สะพาน สถานที่ราชการ โบสถ์ วิหาร 2. ยุโรปได้รับอารยธรรมจากดินแดนอื่นๆ ด้วยเช่นกัน วิทยาการจากชาวตะวันออก เช่น การเดินเรือ ศิลปะจากจีนที่เน้นความงดงามของธรรมชาติ อารยธรรมของศาสนาอิสลาม เช่น คณิตศาสตร์ การดื่มชาแบบจีน การค้า การจิบกาแฟ กาแฟจากตุรกี ยาสูบจากหมู่เกาะเวสต์อินดีส น้ำตาลจากบราซิล และมันฝรั่งจากอเมริกาใต้ ได้มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของชาวยุโรป 3. การเผยแพร่กระจายพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ชาวยุโรปได้นำพันธุ์พืชจากถิ่นกำเนิดไปยังภูมิภาคอื่น เช่น นำกาแฟจากดินแดนตะวันออกกลางมาปลูกที่เกาะชวา ต่อมาได้แพร่ขยายไปปลูกยังฝั่งอเมริกาใต้ ต้นยางพาราจากบราซิลก็มาปลูกที่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ต่อมาได้ขยายมาปลูกทางตอนใต้ของไทย มันฝรั่งและข้าวโพดจากทวีปอเมริกาก็มาปลูกในทวีปยุโรป ปลูกข้าวโอ๊ตและข้าวโพดในทวีปแอฟริกา หัวผักกาดหวานจากทวีปอเมริกามาปลูกที่จีน และนำสัตว์ต่างๆ ไปยังทวีปอื่นๆ เช่น แกะไปแพร่พันธุ์ที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ และนำลา ล่อ วัว แพะมาเลี้ยงในอเมริกา 4. เกิดการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่งมาพร้อมกับการเดินเรือของชาวยุโรป โรคระบาดที่สำคัญก็ได้แก่โรคหัดฝีดาษในอเมริกาเหนือ ไข้เหลืองและไข้มาเลที่มีมากในทวีปแอฟริกานะก็มาระบาดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ก็เหมือนกับโควิดตอนนี้โควิด-19 ตอนนี้ที่ตอนแรกเริ่มจากจีนแล้วก็ระบาดไปยังยุโรปมายังไทยไปยังทั่วโลกนะตอนนี้ทุกคนก็ต้องนะรับมือกับโควิดถึงเราต้องมาเรียนออนไลน์กันตอนนี้ไงใช่ไหมอ่ะ 5. ศาสนาคริสต์ได้เผยแพร่ขยายไปในดินแดนต่างๆที่ชาวยุโรปเข้าไปติดต่อค้าขายหรือดินแดนที่ยุโรปได้เข้ายึดครองจัดตั้งเป็นอาณานิคมในบางแห่งใช้แบบสันติวิธีโดยบาทหลวงจะทำหน้าที่สั่งสอนให้การศึกษาชาวพื้นเมืองและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในบางแห่งใช้วิธีการรุนแรงบีบบังคับคนพื้นเมืองในบริเวณอเมริกากลางและอเมริกาใต้ให้เข้ารีตนับถือคริสตศาสนาทำให้ศาสนาคริสต์เจริญอย่างมั่นคงในดินแดนทวีปอเมริกาและดินแดนต่างๆ 6. การเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจของทวีปยุโรป การขยายตัวทางการค้าทำให้สมาคมอาชีพมีมาตั้งแต่สมัยกลางล่มสลายลง การค้นพบดินแดนใหม่ส่งผลให้การค้าขยายตัวอย่างรวดเร็วนำไปสู่การปฏิวัติด้านการค้า ประเทศต่างๆในตะวันตกต่างใช้นโยบายแข่งขันทางเศรษฐกิจเป็นหลัก บรรดาพ่อค้าและนายทุนรวมตัวกันจัดตั้งบริษัทโดยมีกษัตริย์ให้การสนับสนุนทำการค้าในนามของประเทศ เช่น บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ บริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดา ซึ่งทำให้บรรดาพ่อค้าและนายทุนมีฐานะมั่งคั่งและกลายเป็นบุคคลชั้นนำทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมในเวลาต่อมา อันนี้ก็จบนะสำหรับการปฎิรูปศาสนาและการสำรวจทางทะเล